สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพลังแห่งจิตปัจจุบัน วันนี้เราจะมาคุยเรื่องหัวใจที่ขรุขระแต่สวยงามอย่างเหลือเชื่อ ในยุคที่เราถูกล้อมด้วยภาพลักษณ์สมบูรณ์แบบบนหน้าจอมือถือ ทุกคนวิ่งหาความรักที่ไร้ที่ติ เรียบกริบเหมือนกระจก แต่ฟังนะ อะไรที่เรียบเกินไปน่ะ เวลาเจอแรงกระแทกมันลื่นและแตกง่ายที่สุด ความจริงทางจิตวิญญาณคืออะไร ความสัมพันธ์ที่ผ่านการโต้เถียง การปรับจูนที่โคตรยากลำบากนั่นแหละคือของจริง มันมีโครงสร้างที่แข็งแกร่งที่สุด เลิกมองคนรักเป็นเทวดานางฟ้าเถอะครับ เขาคือมนุษย์ มีข้อบกพร่อง มีวันแย่ๆ และเมื่อไหร่ที่คุณยอมรับความจริงตรงนี้ได้ คุณจะก้าวข้ามโลกเพ้อฝันไปสู่ดินแดนแห่งความจริงทันที การโอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบ มันเหมือนการรักรอยแผลเป็นบนร่างกาย เพราะมันคือหลักฐานของการเติบโต ในความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน รอยร้าวไม่ได้มีไว้เพื่อทำลาย แต่มันมีไว้ให้เราหยอดความเมตตาและการให้อภัยลงไป เหมือนงานศิลปะคินสึงิของญี่ปุ่น ที่ซ่อมรอยแตกด้วยทองคำอันเลอค่า ความรักที่ถูกซ่อมซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยความเข้าใจ จะกลายเป็นความรักที่ล้ำค่าและไม่มีวันแตกสลาย เพราะคุณไม่ได้รักแค่ภาพลักษณ์แต่คุณรักจิตวิญญาณที่แท้จริงหลังรอยร้าวเหล่านั้น ถ้าคุณชอบการเจาะลึกเรื่องใจแบบนี้ อย่ารอช้ากดติดตามช่องพลังแห่งจิตปัจจุบันไว้เลยครับ